1 กัปยาวนานแค่ไหน พุทธวจนะไขความจริงแห่งกาลเวลา
เคยสงสัยไหมว่าหนึ่งกัปที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงนั้น ยาวนานเพียงใด ความยาวนานนี้เกินกว่าจินตนาการของเรา
พระองค์ทรงเปรียบเทียบด้วยภูเขาหินล้วน สูง1 โยชน์ กว้าง1 โยชน์ ปราศจากช่องโหว่และรอยแตก
ทุก100 ปีจะมีชายคนหนึ่งนำผ้าแพรเนื้อดีมาลูบภูเขานั้นเพียงครั้งเดียว
แม้ภูเขานั้นจะถูกลูบจนสึกกร่อนหมดไป กัปหนึ่งก็ยังไม่สิ้นสุดลงเลย
อีกตัวอย่างหนึ่ง คือเมืองใหญ่ที่มีกำแพงกว้าง1 โยชน์ยาว1 โยชน์สูง1 โยชน์บรรจุเมล็ดผักกาดเต็มแน่น
ทุก100 ปี ชายคนเดิมจะหยิบเมล็ดผักกาดออกไปเพียงหนึ่งเมล็ด
แม้เมล็ดผักกาดเหล่านั้นจะหมดไป กัปหนึ่งก็ยังไม่สิ้นสุดเช่นกัน
พระพุทธเจ้าทรงแสดงความยาวนานของกัป เพื่อให้เราเห็นถึงความสำคัญของการไม่ประมาทในการสร้างคุณงามความดี
ดังนั้นจงใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มีคุณค่า หมั่นเจริญสติ และดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท เพื่อประโยชน์สูงสุดในสังสารวัฏ